ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักที่มาของไข่ครอบกันก่อนนะครับ ไข่ครอบมีที่มาจากการนำเอาไข่ขาวของไข่เป็ด มาย้อมกัดอวนแหของชาวประมงพื้นบ้านรอบริมทะเลสาบสงขลา เมื่อประมาณก่อนปี พ.ศ. 2500 ชาวประมงพื้นบ้านรอบริมทะเลสาบสงขลาจะใช้อวนแห กัดหรือข่ายที่ตัดเย็บขึ้นเองจากด้ายดิบ ไข่แดงที่เหลือจึงนำมานึ่งเพื่อเก็บไว้กิน จึงเกิดมาเป็นไข่ครอบในปัจจุบันนั่นเองครับ
นี่นะคะคือวิถีชุมชน ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะที่มีการออกเรือไปหาปลาค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงมรสุมค่ะ คือ เรือไม่สามารถออกไปได้ แล้วก็ อวนนะคะเขาย้อมไว้แล้วเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่มีวิธี ทำให้เห็น เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามรสุมค่ะ อันนี้นะคะที่คุณลุงทำอยู่ก็เรียกว่าวิธีการมาดอวนค่ะ
จากการที่เราได้ไปลงพื้นที่ชุมชนชาวประมงจังหวัดสงขลานะครับ เราจะได้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวประมงในการเย็บปักถักอวนนะครับ และอวนหรือแหนี้ครับ ชาวประมงจะนำไข่ขาวของไข่เป็ด มาย้อมอวนเพื่อให้เกิดความแข็งแรงครับ และนำไข่แดง ที่เหลือไปทำไข่ครอบ จะสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาของชาวประมงในชุมชนนั่นเองครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาลงพื้นที่ที่ตลาดชุมชนท่าสะอ้านครับ วันนี้พวกเราจะพามาทราบถึงปัญหาว่าทำไมไข่ครอบถึงขายไม่ได้ครับ ไปชมกันเลยครับ
ครับ ใช่ เลยก็นั่นแหละ ที่ดังไม่ที่ดังกันบางวันนะบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดี เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ว่า มันไม่ใช่อาหารหลักนะ คนสงขลาก็อยากคนเดียวไม่ค่อยอยากกัน คนแถวบ้านอื่นมาดี คนที่ภูเก็ตไรตานุ่มบางทีไม่ค่อยเป็นนั่น ค่ะก็ไม่รู้ว่าเป็นเนี่ย แต่มันว่าไข่เค็มมันก็รู้ว่าแต่เป็นไข่เค็มนะซึ่งมันไข่ มันยังแต่ในสงขลาอย่างเดียว
วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์อยากจะทราบว่าปัญหาเกี่ยวกับแพคเกจจิ้งหรือไข่ครอบอะค่ะทางร้านมีปัญหายังไงที่เกี่ยวกับตัวแพคเกจจิ้งของสินค้าบ้างอะคะ
แพ็กเกจจิ้งแบบเดิม
แล้วคือเหมือนกับว่าเวลาเรากินอ่ะ เวลาเราแบบเอาซีลออกอ่ะ มันสามารถเก็บในตู้เย็นได้ประมาณกี่วัน เออแล้วก็ขอบคุณค่ะ
จากการที่กลุ่มของพวกเราได้ลงพื้นที่นะคะ กลุ่มของพวกเราได้มองเห็นปัญหาของไข่ครอบก็คือปัญหาการตลาด 1. แพคเกจจิ้งไม่น่าสนใจ 2. ระยะเวลาในการเก็บไข่ครอบเก็บได้ไม่นานค่ะก็จะเสีย 3. โดยส่วนใหญ่นะคะ ไข่ครอบจะรู้จักกันแค่คนในพื้นที่คนในจังหวัดสงขลาค่ะพวกเราจึงนำในส่วนของการตลาดตรงนี้นะคะ คือ Mix Marketing 4P ที่พวกเราจะทำก็คือ 1 P Product ของเราคือตัวไข่ครอบ จากเดิมวางใส่ในถ้วยโฟม จะเปลี่ยนมาเป็นการซีลสุญญากาศ และนำมาใส่บรรจุภัณฑ์และออกแบบโลโก้ แปะ QR code วิธีรับประทานไข่ครอบค่ะ และการที่เราได้ทำ packaging ตรงนี้นะคะ เราได้นำนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง คือออกแบบ packaging ใหม่ค่ะ P ตัวที่ 2 นะคะก็คือ P Place คือช่องทางการขาย จากเดิมวางขายตามตลาด จึงเพิ่มมาเป็นการขายออนไลน์ผ่าน TikTok ค่ะ แล้วก็ P ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ P Promotion การที่เราแปะ QR code บนบรรจุภัณฑ์เป็นการโฆษณา การทำคลิปปักตะกร้าใน TikTok ขายไข่ครอบก็คือเป็นการโฆษณาเหมือนกันค่ะ
นี่คือการที่กลุ่มของพวกเราได้ลงขายไข่ครอบใน TikTok นะครับ มาดูวิธีการปักตะกร้ากันเลยนะครับ
เมื่อเราเลือกวิดีโอเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปแล้วก็เราก็เพิ่มลิงก์โดยกดที่เพิ่มลิงก์นะคะ แล้วก็เราก็เลือกสินค้าที่จะเพิ่มค่ะ กดเพิ่มค่ะ แล้วก็แก้ไขข้อความให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ กดเพิ่มค่ะ แล้วก็เพิ่มแฮชแท็กนะคะ เพื่อให้สามารถค้นหาได้มากยิ่งขึ้นค่ะ หรือทำให้ขึ้นฟีดมากยิ่งขึ้นค่ะ แฮชแท็กยิ่งมีเยอะยิ่งขึ้นฟีดเยอะนะคะ ค่ะ กดโพสต์ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเช็คค่ะ เข้าไปที่โปรไฟล์ค่ะ
离开，没有理由的。没有人可以去等待，不知不觉的放开你，我们都没有那勇气，baby。I'm sorry, I'm so lonely。
我们都没有。